นะครับก็วันนี้มาส่งงานนะครับ remap กับ all new D-Max 3000 นะครับผม remap step ใช้งานนะครับ เครื่องเดิมท่อเดิมนะครับผมนะครับมีแค่ล้อขอบ 20 นะครับ จูนใช้งานควันไม่ดำมากนะครับผมเดี๋ยวมาลองวิ่งดูว่าจะวิ่งสักขนาดไหนนะครับผม ไหลออกนะครับเดี๋ยวออกเกียร์2แล้วลองซัดดูเลยครับผมว่าจะเป็นยังไง กดครับ สังเกตควันหลังครับ ระยะ ประมาณ1 กิโลครับผม160ครับ170 180ก็ประมาณนี้นะครับผม นะครับล้อใหญ่ๆเลยนะครับผม เดี๋ยวไปดูตอนขับกันครับ เกียร์4ครับ เกียร์5ครับ ควันไม่ดำนะครับผมขับสนุก ก็ ประมาณนี้ครับผม นะครับ ถ้าเกิดท่านไหนสนใจรีแมปติดต่อ 0959054389 ได้เลยนะครับผมฝากติดตามไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ